ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นสถาบันการศึกษาและการวิจัย ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การแพทย์ การสาธารณสุข ให้บริการทางการแพทย์ตามมาตรฐานสากลแก่ประชาชน ไม่หวังผลกำไร ให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาส เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทั้งประเทศ ภายใต้ปรัชญาเป็นเลิศเพื่อทุกชีวิต ปัจจุบันแบ่งการบริหารงานเป็น เจ็ด ส่วนงานประกอบด้วย สำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพ คณะพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี คณะแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ คณะวิทยาศาสตร์ มีนโยบายพัฒนาองค์กรสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม ยึดมั่นการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมให้บุคลากรปฏิบัติตนตามดัชนีคุณธรรม ห้า ประการ พร้อมดำเนินกิจกรรมต่างๆที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
การเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบเรามุ่งที่จะยึดมั่นในดัชนีคุณธรรมของราชวิทยาลัย นอกจากนี้แล้วเนี่ยราชวิทยาลัยเรายังน้อมนำเอาความพอเพียงหรือทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของ สมเด็จพระบรมราชชนกาธิเบศรเข้ามาเป็นหลักอันหนึ่งในการปฏิบัติงานด้วย ดัชนีคุณธรรมนะครับที่อยากที่จะให้ชาวราชวิทยาลัยทุกท่านได้รับทราบก็จะประกอบด้วยห้าข้อด้วยกัน คือความเสมอภาค ความสามัคคี ความมีส่วนร่วม ความพอเพียง ความมีจิตอาสา
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้รับการประเมินจากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการพัฒนาตามแผนขับเคลื่อนสู่องค์กรคุณธรรมให้เกิดองค์ความรู้ดังนี้ การประกาศเจตนารมณ์การธำรงรักษาการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบให้ต่อเนื่องและยั่งยืน โดยส่งเสริมให้บุคลากรได้รับทราบประกาศและพร้อมใจกันร่วมปฏิบัติทั่วทั้งราชวิทยาลัย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ดำเนินการสำรวจค้นหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของบุคลากรทั่วทั้งองค์กร พบดัชนีคุณธรรมดังนี้ ความเสมอภาค ความสามัคคี ความมีส่วนร่วม ความพอเพียง และความมีจิตอาสา จากนั้นจึงมีนโยบายให้บุคลากรทุกคนทุกหน่วยงาน ร่วมกันค้นหาพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ที่สอดคล้องกับดัชนีคุณธรรม และจัดทำกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีขึ้นมีการแต่งตั้งหัวหน้าส่วนงาน ร่วมเป็นคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรม และกำกับติดตามการดำเนินงาน และกำหนดการประชุมเป็นประจำตลอดปีงบประมาณ เพื่ออนุมัติกิจกรรมตามแผน และติดตามประเมินผลการดำเนินงาน รวมทั้งลงมติเกี่ยวกับการปรับปรุงแผนเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรดีเด่นทั้ง เจ็ด ส่วนงานของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจให้แก่บุคลากรอื่นๆ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันยึดถือดัชนีคุณธรรมทั้ง ห้า ประการ เป็นหลักในการปฏิบัติงาน รวมทั้งประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติหน่วยงานดีเด่น ด้านการส่งเสริมดัชนีคุณธรรมของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และมอบเกียรติบัตรโดยผู้บริหารองค์กร
ความเสมอภาคนั่นไง เป็นธรรมและไม่เลือกปฏิ
นอกจากนี้ทุกส่วนงานยังมีการจัดกิจกรรมการส่งเสริมคุณธรรมต่างๆ ที่สอดคล้องกับหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย และดัชนีคุณธรรมทั้ง ห้า ประการตลอดปีงบประมาณ
พอเพียงพอดีเข้าใจ ไม่มากไม่น้อยไปรู้จักพอ
ความมีจิตอาสา ไม่เห็นแก่ตนและทำผลประโยชน์เพื่อส่วนรวม ให้คุณธรรมทั้งห้าคอยชี้นำทาง เป็นมาตรฐานเอาไว้ ให้คุณธรรมทั้งห้าอยู่เต็มหัวใจ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบที่ดี วันนี้และตลอดไป ให้ยั่งยืน One more time, One more time, one more time.
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ยึดมั่นพัฒนาสู่องค์กรคุณธรรมอย่างยั่งยืน